เฮ้ยกูตายกูตายมึกกูตายมึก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 ฮะมึงด่ากูหน้าหีเหรอไปหาเพื่อนไปแล้วควยมึงควยละมึงควยละไอ้สัตว์มึงควยละมึงไหวเปล่าไอ้เหี้ยไหวเปล่าโอ้ยไหวเปล่าทีเลยว่ะเอากูทีดิมึงเอากูทีดิจัดให้กูดิกูจะของจริงอะกูจะของแท้
เดี๋ยวรอหน้าปั๊มเดี๋ยวรอ
เฮ้ยมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลยพวกพี่เซตหลังบ้านขึ้นไปเลย
มันอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า
รถสี่มันที่อาจารย์อยู่ตรง
ชนแล้วมันชนแล้วมันชนแล้วมันชนแล้ว
ชนชนชนมึงทะลุขึ้นไปมึงเห็นป้ายตรงกลางป้ายหน้าปั๊มมันใหญ่ๆป้าย
ไอ้รถใครวะกูงงมากเลย
ลงมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาใหม่ได้ไหมลูกเรียกตรงกลาง
มาดิมาดิเฮ้ยมึงดันมาดิมึงดันมาหน่อยดันมาหน่อยมึงเพื่อนชนอยู่มึงเห็นไหมน่ะ
โฟกัสป้ายฟังกูโฟกัสป้าย
โฟกัสป้าย
โฟกัสป้ายเห็นไหมป้ายลงป้ายขึ้นมาป้ายมาลงมาลงโฟกัสป้ายไว้มึงวางลูกแรกเลยขออีกลูกนึง
ไหนกัปตันอยู่ไหน
ขออีกลูกนึงขออีกลูกนึงตรงป้ายวางเลยตรงป้ายวางเลย
ไปไหนกันหมดวะ
วางหน่อย
ข้างหลังใครวะ
เฮ้ยลงเลยลงเลยตรงป้าย
ลงดิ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 มึงลงดิ
โอ้ยเพื่อน
ลงเลยลง
ลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมดใคร
เฮ้ยมึงมาดิมึงมายังอ่ะ
พี่แบ็คไม่ต้องรีบพี่แบ็คไม่ต้องรีบพี่แบ็ค
เขาลงแล้วนะมันลงกันนะลงเพื่อนลงแล้วนะเพื่อนลงแล้วนะ
คนมีลงให้หมดก็ได้พี่ไม่ต้องรีบลงตลาดตัวนึงพวกมันหลุดตลาดตัวนึงเอาดิตัวหลุดตลาดตัวนึง
มา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววาง EP นะมีวาง EP ตัวนึงโอ้โหแม่งกูงงรถว่ะ
เฟรมมา
ฝาพังพังพังคันนี้พังตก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 เอาดิเอาดิเฮ้ยขอคนซ้ำคนหนึ่งหน่อยข้างหลังอ่ะโหลดลงมาซ้ำดิ
กดไว้กดไว้พี่กดไว้
เฮ้ยอย่าเสียงดังกันพี่ไม่ได้ยิน
กดไว้กดไว้กดไว้เดี๋ยวมันจะลุกนะมึงเตรียมข้าวมึงเตรียมข้าวกูจะได้ที่รถเหมือนเดิม
เร็ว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 มันจะลุกมันจะลุก
ตามไป
ปืนกระจายรอบๆนี้กระจายรอบๆไฟนะ
เอาดิเอาดิ
นี่อยู่หน่อยพี่แบ็คคอมา
ไปนี่
ไหวไหมไหวไหมหลังไฟก็ยังอยู่นี่ไม่เป็นไรเล่นไป
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่กับตันไม่ต้องไล่กับตันไม่ต้องไล่กับไฟกับไฟ
สามดอมันพังขวา
พี่มาเข้าพี่เข้ามาข้างในนะ
ผมเองมันก็บอก
โอ้ยคุย
เฮ้ยไม่เอาผมไม่เอาหนึ่งคนกับตันทางบ้านมันทางบ้านมันพี่ยิง
ยิงหน่อยดิยิงหน่อยดิใครอ่ะ
เองกูเองเดี๋ยวกูไปให้
มาดิมาดิมาดิ
ตัวหลังบ้านมันมาชุบหนึ่งตัวมาชุบเพื่อน
เอาดิสายฟ้า
โอ้ยเอ้ย
ตอนไล่ดิตอนไล่ดิ
เอาไปเอาไปเอาไปซ่อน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 ที่อื่นไปซ่อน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 ที่อื่นมึงเอารถมามึงเอารถมา
ไปนะได้ยินกูป่ะ
ได้ยิน
จะออกหลังไฟเราหน่อยกูยิงคนที่อยู่มันเนี่ยกูไม่ให้เพื่อนมันออก
เฮ้ยมันจะมานะนี่มันมาข้างหลังนะนี่เห็นปะ
สามดอสามดอ
เห็นป่ะ
เอาลงไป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 
มันไม่มีใครมาเลยวะ
ผมเอาเองเดี๋ยวผมเอาเองพี่ผมเอาเอง
เฟรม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 กูลงหลังเฟรม
เนี่ยกูยืนนิ่ง
ตัวมึงเป็นไรอะเฟรม
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โทษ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 กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะเฮ้ยไปไหนหมดวะเพื่อนกูตายหาละบัตรซบ เฮ้ยกูตายกูตายมึกกูตายมึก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 ฮะ มึงด่ากูหน้าหีเหรอ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยโยชิเอาศพเพื่อนหน่อยจะเก็บศพเพื่อนหน่อยศพเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายจ่อย
กูอยู่นี่น้อง
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย
โอ้โหมันลงเล่นข้างนอกไม่ได้มันต้องเล่นในไฟว่ะคนไม่พอว่ะ
เพื่อนกูการไม่ได้นะตอนนี้
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยไข่ทอดแล้ว
โอ้ยพี่ไปเถอะพี่กู
ช่วยยับพี่ช่วย
มาท้ายสี่เลยพี่มา
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮัลโหลใส่หน้ากากทำไมเหี้ยอายเหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ
เติร์ดป่ะตาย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 ป่ะเอาเดี๋ยวไปหาเพื่อนไปแล้วคุยมึงคุยละมึงคุยละไอ้สัตว์มึงคุยละมึงไหวป่ะไอ้เหี้ยไหวป่ะโอ้ยไหวป่ะ เอากูตาย ฮะ ไอ้ที่มันตีหลังกูแตก โอ้โห
เหี้ยเสียง
ไอ้คุย เพื่อนไม่ได้เอาศพออกเลย
ตายบ้ามึงตายบ้า
กูโดนว่ะไอ้สัส กลางไฟกูหายไปหมดเลยโดนเสียง
เฮ้ยลีนขึ้นมามึงลีนขึ้นมาเอ็มดีมึงขึ้นมามึงไหวเหี้ยมึงไหวเอ็มดีขึ้นมาลีนขึ้นมาเอ็มดีมึงหาเพื่อนลงนอกมาเอ็มดีหาเพื่อนลงนอกมึงหาเพื่อนลงนอกมามึงไหวมึงไหวสัตว์มึงไหวเอ็มดีไปรีเพื่อนมา
กำลังไฟครับกำลังไฟกำลังไฟกำลังไฟ กำลังไฟ
ฮัลโหลมึงจะเงียบหายที่อะไรใบเหรอ
โอ้ย
ใบเหรอ
เดี๋ยวหายไปไหนเออศพต่อไปดิศพต่อ
ไปคุยอะไรไปคุยอะไร
ใบดิใบดิ
ชุบไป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 
ไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลยคุยไอ้เหี้ยนี่ปากมีเสียงมันที่แลนด์ดิไอ้สัตว์มีปะ
อะไรของมึง
เฮ้ยเอาปืนดิเอาปืนดิเฮ้ยมึงดักปืนดิ
เอากูล้มกูล้มเสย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 
เว้ยนึกว่าแข่งไอ้เหี้ยป่องแป่งนี่หว่าไอ้
ควายกูแข็งเนี่ยมึงเอากูลงป่ะไอ้สัตว์ไอ้ควายมึงเอาลงป่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนไหนอะกูหาอยู่เนี่ยมึงโง่อะไรเอ้ยมึงโง่อะไรมึงโง่อะไรมึงไหวเปล่าเอ้ยมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่า
ไอ้ที่อย่างนิ่ม
เอานี่มึงมีอะไรนี่มีอะไรกูแข็งอยู่เนี่ยมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะกูไม่เห็นจะตายสักทีเลยว่ะเอากูทีดิมึงเอากูทีดิจัดให้กูดิกูจะของจริงอะกูจะของแท้
ดีดีดับดับเย็ดเย็ดดีดีดับดับเย็ดดีดีดับดับเย็ดเย็ดดีดีดับดับ กูอย่างกากกูอย่างกาก
ไม่ดับขยับแจ็คอะไอสัตว์เป็นป้า
สุดๆแล้วมีแค่นี้แหละคนดู เฮ้ยกลางไฟมันไม่ไหวเว้ยเราไม่ไหวกลางไฟเว้ยแค่นั้นเอง
ช่วยเพื่อนดิ
ช่วยเพื่อนหน้าปั๊มดิไปช่วยเพื่อนหน้าปั๊มดิ
พี่เวนมานี่พี่กูรู้จักมึงเหรอกูรู้จักมึงเหรอกูรู้จักมึงเหรอ
โอ้ยโอ้ยบัสไอ้บัสไอ้บัสตายคุย
ไปช่วยเพื่อนหน้าปั๊มดิ
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรเรายังไหวอยู่เรายังไหวอยู่คนดูเราไหวอยู่ โอ้โหโดนไหวสัตว์เลยยัดแม่
ห่วงขับรถออกไปเลย
เราไม่ได้เอาศพออกเลยเว้ยจริง
มันเก่งไอ้เหี้ย
โอ้อะ
มึงไอ้สัตว์
เอออะ เอา
กลับมาถอยกลับมา
สวยนะมึงสวยนะมึง
ศพออกเอาศพออกอุ้มศพออกอุ้มศพออกเอาศพนี้เอาศพนี้ออก
สวยนะมึงสวยนะมึงสวยนะ
ศพออกหน่อยมึงเอาศพออกหน่อย
แต่เพื่อนเราก็ยังอยู่นะเว้ย
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเดี๋ยวไปเล่น
เพื่อนเรายังเล่นอยู่เลยนะยังไหวอยู่เลยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น
บอกแล้วโอ้โหมันเป็น10มันเป็น10มันเป็น10
มึงถือศพไว้หน่อยมึงถือศพไว้หน่อย
ไอ้เหี้ยมันเป็น10เลยว่ะ เอาเพื่อนตก เพื่อนมาแล้วกูเพื่อนกูมาแล้วมึงเห็นไหมเพื่อนกูล่วงแล้วนะเห็นปะ เพื่อนกูมาแล้ว
โลกลับไปบ้านแล้วหน่อยกลับไปบ้านเราไปหน่อยมาช่วยหลังไฟหน่อยมาช่วยหลังไฟหน่อย
มากลับมากลับมา
คุยคุยกะคุยไอ้เหี้ยอย่างกา
ชุบนะกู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 ชุบนะเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ
ชุบแล้วมันชุบแล้วมึงฟังกูมันชุบแล้ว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 
เฮ้ยมัน
กูวาง zero point หลบนะวาง zero point หลบนะวาง zero point หลบนะ
เกิดนะเพื่อนเกิดนะเกิดเกิดเกิด
หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว
หน่อยมึงทำไมมันตามเอาศพกลับมาได้หมดเลยวะไอ้เหี้ยมึงกักกันดีๆหน่อยฮิโรชิ
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงชุบชุบอีกชุบอีก เฮ้ยเฮ้ยเอารถดิเอารถดิ
ล็อกอยู่พี่แบงค์
ต้องกดล็อกแล้วมา
อะไรมึงอะไรมึง อะไรทำอะไรอ่ะทำอะไร ขึ้นรถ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 
ไหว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 
มามามาดิมาดิ ไอ้สัตว์นึกว่าเก่งไอ้เหี้ยเสียงมึงดับดิไอ้สมีป้ายควายไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรไปคุยดับเป้ากูดับเป้า
ดับเหี้ยอะไรมึงก็ดับดิมึงก็ดับดิโอ้มึงดับดิเหี้ย อุ้ยกูตกแน่กูตกแน่กูตกแน่ถ้าแม่ไม่ว่านั่นไงกูว่าแล้วพะโลเจ๊กแล้วไงกู พะโลเจ๊กแล้วกู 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 อุ้ย โอ้กูตายเว้ย
กูดับเป้า
เย็นแม่
ดับเป้า
กูอุตส่าห์ช่วยเพื่อนมาเลย
ไอ้เหี้ยก็อยากกูดับเป้า
เออ สวัสดีครับ มันยังรีออกมามันกำลังรีออกมาได้เลยคุย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ฮัลโหลกลัวปืนออกนะปืนออก
มันต้องเอาศพ
กระบอกหนึ่ง
เราไม่มีคนเอาศพไปทิ้งว่ะไม่เป็นไรไอ้เหี้ย ถือว่าได้ยื้อได้นานอยู่เว้ยไอ้เหี้ย พี่อยากจะผู้หญิงกล้าด่าผมก็ด่าหมดครับไม่สนหรอกครับมัน story คนดูไม่เกี่ยวหรอกผู้หญิงอะ แต่ที่มันด่ากูเนี่ยกูยังงงมากเลยมันด่ากูว่าอะไรเนี่ย
แล้วที่หนูปล้นเอดีด้วย
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้น กูต้องส่งจีต้องส่งอะไรกูส่งหมดทุกอย่างเลยไอ้น้อง กูต้องของจริงกูต้องของแท้ กุ้งสิ่งตังบังกุ้งปะแน่
ไอ้จีถือศพมาเลย ฮัลโหลฮัลโหลไฟเป็นไงไฟไหวไหมกูได้ถือศพกลับไปด้วย โอเคโอเคถือศพมา ตัดมาขึ้นมา